สวัสดีครับ วันนี้พามาชมที่ดินริมแม่น้ำน้อยแปลงหนึ่งครับ เนื้อที่ 254 ตารางวา ตำบลแคตก อำเภอบางไทร จังหวัดอยุธยา แปลงนี้เลยครับ ผมเริ่มพาชมหลักเขตเลยนะครับ เนี่ยแปลงนี้เลยครับ รั้วสีฟ้าเนี่ยนะทั้งหมดเลยครับ ยาวไปนู่นนะฮะหน้ากว้างติดถนนเนี่ย 26 เมตรครับ ติดริมแม่น้ำก็ 26 เมตร เช่นกันครับ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ที่ผมยืนนี่คือถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับ เลี้ยวมาจากถนนลาดยางด้านบนเนี่ยฮะวิ่งลงมาเนี่ยประมาณสัก100 เมตรเองฮะถึงเลย เดี๋ยวพาชมด้านในที่ดินนะ นี่ครับ นี่ก็ตัวที่ดินนะมีรั้วรอบขอบชิดหมดแล้วครับ วันนี้ก็ มารีวิวช่วงเช้าครับ ประมาณสัก8 โมงกว่าๆหลักเขตชัดเจนนะครับ รั้วรอบขอบชิดหมดแล้วฮะไฟฟ้าประปาพร้อมครับ มีเพื่อนบ้านทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ ไม่เปี่ยวฮะ บ้านแถบขวากันเนี่ยครับ เอาบ้านน็อกดาวน์มาลงครับ มีแอร์ห้องน้ำครบครันครับ ส่วนในที่เราเนี่ยก็ทางเจ้าของเนี่ยเทคอนกรีตวิ่งไปด้านหน้าแม่น้ำเนี่ยนะ เวลาฝนตกจะเอารถวิ่งเข้าไปจอดด้านในได้ครับ หลักๆเลยจุดเด่นเลยคือต้นไม้เยอะมากฮะ หลักๆจะเป็นสะเดามะขามครับ นี่ก้ามปูครับ อันนี้มะขามฮะ ตัวที่ดินถมแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมหน้าแม่น้ำครับ254 ตารางวาราคาขายอยู่ที่ 4,600,000 บาทครับ อันนี้แม่น้ำน้อยครับ สวยเลยครับบรรยากาศ ที่เราเห็นเป็น ปูนที่เหลือๆนะแต่ก่อนมีบ้านอยู่ตรงนี้นะฮะ หรือบ้านออกไปแล้วครับ หลักเขตของเราเนี่ยฮะ ในโฉนดนะหลักเขตในโฉนดเดี๋ยวผมชี้ให้ดูว่ามันจะสิ้นสุดประมาณนี้ฮะ หลักเขตในโฉนดนะจะสิ้นสุดประมาณเสานี้ฮะ แล้วก็ตรงไปถึงนู่นฮะต้นไม้ต้นที่ผมชี้เนี่ยฮะ ตรงนี้ครับ254 ตารางวาในโฉนดนะฮะ ส่วนที่ยื่นไปหน้าแม่น้ำเนี่ยฮะอีกประมาณสัก2 งานกว่าเนี่ยอันนี้คือที่งอกครับ ที่งอกนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้เหมือนที่ในโฉนดฮะแต่สิ่งปลูกสร้างถาวรนะเช่นตัวบ้านหรือสิ่งปลูกสร้างถาวรเนี่ยฮะ ปัจจุบันควรให้อยู่ในโฉนดฮะปลูกในโฉนด จะดีที่สุดฮะ ด้านหน้าแม่น้ำก็สามารถทำศาลาริมน้ำโรงเก็บเรือเงี้ยฮะทำสวนทำอะไรได้หมดฮะอะไรที่ไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างถาวรฮะลงเสาเข็มอะไรเงี้ยให้อยู่ในโฉนดครับ อันนี้ ข้อมูลคร่าวๆนะฮะแจ้งเอาไว้ อันนี้คือ แม่น้ำน้อยอำเภอบางไทรฮะ ส่วนมากละแวกนี้ก็จะทำกันผักตบกันฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำฮะทำกันผักตบไม่ให้ผักตบเนี่ยฮะมาติดหน้าริมแม่น้ำเรา ส่วนเราเห็นเนี่ยฮะของแปลงด้านข้างนะฮะเป็น เหมือนเอา มีท่าน้ำฮะ แพลงไป ที่เรากันเนี่ยฮะ มีแนวต้นไม้หมดแล้วครับ อันนี้คือร่มรื่นเลยนะ254 ตารางวาตำบลแคตกอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาราคาขายอยู่ 4,600,000 บาทครับ ท่านใดสนใจก็แวะมาชมสภาพแวดล้อมก่อนได้ครับ แปลงนี้คือปลูกบ้านนี่เงียบสงบแน่นอนนะ รับชมรูปภาพมุมสูงเนี่ยฮะเพิ่มเติมได้ที่เพจที่ดินสวยอยุธยานะครับ ขอบคุณครับ